สวัสดีครับ ผมเซลแบ็กนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ The mall บางกะปินะครับ วันนี้เรามาออกบูธ ที่ The mall บางกะปิชั้น G นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันว่าที่บูธของเรามีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็มาพบกันได้ที่ The mall บางกะปินะครับ วันที่เจ็ดถึงสิบสามนี้นะครับ เราจัดบูธอยู่ที่นี่ยาวๆเลย มันก็จะมีรถค่ายอื่นๆด้วยนะครับ ที่มาจัดร่วมกับเรา ใครสนใจก็ แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ หรือติดต่อได้ที่เพจ BLACK Suzuki Automobile เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ